เล่นเป็น
ไงเลยเมื่อกี้
กุนคแม
Knuckle
เจอกุนคแมมึงรู้ป่ะนะเคยเป็นคนกัมพูชานะเว้ยอ้าวเมาปีปวยเป้ยเดี๋ยวก็เจอ
บัตรวันเขา ใช่เบคอนเลย
กุนแคแมหรอกมองไม่เห็นมองไม่เห็นมาดีชกชกเอาต่อยสิ
ใครเป็นใคร
ทีโพใส่
เฮ้ย
ทีโพใส่
เฮ้ยน่ากลัวชิบหาย
กูทีโพใส่
น่ากลัวชิบหายเลย
น่ากลัวโซนิกอีกโอ้ยเดี๋ยวกดเดี๋ยวขอเวลาเนาะอันนี้คืออะไร เมาปีอ้าว เคาน์เตอร์
พ่อมึงสิ
อ๋ออย่างนี้โอเคผมพร้อมแล้วไปเริ่มว้าวอ๋อ
เจ๋
อ้าวล่วงอ้าวเฮ้ย
ลวงลวงลวงเฮียวิ่งตกบันไดหลายรอบมาก
เพื่อนบ้านที่แสนดี
ลงไปไหนแล้วนะ
ไฟดับเฮ้ย
เจ๋
เฮ้ย
เจ๋อ้าว
เฮ้ยเฮ้ย
เออโดนเคาน์เตอร์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเคาน์เตอร์อย่าเข้ามานะเว้ยเอ็ดเอ็ดเอ็ดอ้าวเดี๋ยวรอ skill cooldown ก่อนแป๊บนึง รอก่อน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 
เหลือ 29อันนี้ทะเลไปเลือดเหลือน้อยมากเลย
ห้า รอ skill cooldown ก่อนแล้วค่อยสู้กันใหม่ มาแล้ว
มันใช้ข้ออ้างแบบนั้นได้ด้วยเหรอเพื่อที่ถูกโจมตี
นี่โดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิ
เป็นข้ออ้างที่เท่มากเลยแมวขาว
ผมไม่ใช่แมวขาวผมเป็นมวยกุนแคแมเขาเป็นคนกัมพูชา
ข้ออ้างที่เท่มาก
เป็นไร คนกัมพูชา what the fuck มีคนดาว
เป็นไง
เอ
medic มีคนดาวมี
อ
เมดิกมาแล้วเมดิกมาแล้วเดี๋ยวเอาค้อนมาทุบซ้ำเดี๋ยวเอาค้อนมาทุบซ้ำ
คนดาว medic
ช่วยคนกัมพูชาด้วยช่วยคนกัมพูชาด้วย
โอ้โห มีคนดาว medic
จะช่วยทำไมอ่ะ
เอ้าโอ้โห
ประกอบด้วยเพลงประกอบเท่ๆแล้ว
อ๋อ
โอ้โหโดน เตอร์ เป็นอะไรอย่างนั้นก็หาก็เจออยู่
เออวิ่งติดวิ่งติดวิ่งติดโอ้ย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 
เอา วิ่งติดทอย
โอ้ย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 
วิ่งติดทอย
โอ้โห ภูเป็นคนกัมพูอ้าว
แมว
อะไร A S A S A S A W A W E D S อ่ะโอ้ยมึงกดนานขนาดนี้มึงฆ่ากูเหรอ
ขอบีบหน่อย หลงไม่ได้ด้วยครับ
แม่ขาวอย่ายอมแพ้ฉันอดอยู่ใกล้ๆกดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยเลย
อะไร กดอยู่กดอยู่
เลือดเหลือเยอะอยู่เลือดเหลือเยอะเลือดเหลือเยอะเลือดเหลือเยอะ
มาดินี่ใช้ 10กูใช้10
เลือดเหลือเยอะอยู่
นิ้วกูใช้10 นิ้ว
ใกล้ๆ ไปทางออก
เออหลุด
ต่อย
ทางออก
หลุดได้
ทางออก
เฮ้ย
ไปทางออก
เฮ้ย
ขาว
ไป
เฮ้ย
ทางออกอยู่
ซะ
แม่ขาวทางออกอยู่อีกทางนึงทางออกอยู่อีกทาง
ทางไหน อีกไหน
มาผิด
ทางไหนวะ
สีเขียวเห็นไหมนั่นแหละทางออก สีเขียวคือทางออก
โอ้โห
โอ้ยมองไม่เห็น มองไม่เห็น
แม่งวิ่งติด <laughs> วิ่งติดบ่อยมากโอ้โห
โอ้โหไปแล้ว
สีเขียวคือทางออกนะขาว
ไปแล้วอย่ามายุ่งกูอย่ามายุ่ง
ไปหา สีเขียวอ่ะตรงไหนเป็นสีเขียวนั่นแหละไปทางออกเลยประตูอยู่ตรงนั้น
เฮ้ย
นี่ไปแล้ว
เจอมวยเจอมวยเขมรไปเมาหมัดอะดิ
แต่นั้นก็จะได้ ไม่เต็ม
ใช่เหรอ
ไม่ความเต็ม
เฮ้ย
อ่ะ ไอ้
ใช้ระบบแบบ
โอ้ ยเอ้
โอ้นี่โดน
เดี๋ยว
ปล่อย
ไอ้
ใช้ไปแล้ว
โอ้ย
กดตัว X ดิถ้าหาไม่เจออะ
โอ้ยอีกตั้ง20 วิ มันจะไปหาเจอได้ยังไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวนี่
กูว่าแล้ว
โอ้โห
กูว่าแล้วเอ้ย
จังหวะนี้ผมจะสวน
ตี โอ้
เออพุ่งออกแบบเลย
โอ้โอ้โอ้
พุ่งออก
ตีไม่โดนอ่ะ เอา
อ้าว
เอา
อ้าว
เอา
อะไร
วัด
เอาเอา
วัด
เอา เอา
อ้าว
อะไรอะ
เอา
อ้าว
เอาเล็บเอาเล็บเลย
เอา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 แอคแม่งเลย
ออกเลย
เจ้าโหมดแล้วระหว่าง easy กับ hard
เอาหาโอ้ยตัวเฮียอะไรเนี่ยจะทำอะไรคนกัมพูชา เมาปรีปรีปรี คนไทยไม่ยิงคนเขมรก่อนนะคนเขมรไม่ทำอะไรเลยโอ้ยที
เออ เอาโดนเห็นแล้ว
เข้าเจอ
แมวขาวอย่า
โดตันโดตันเด้อ
ยา
โดตันเคาน์เตอร์ อืม
อยู่ไหนลูกตีมัน
โอ้ยโอ้ย ยกปฐพีโอ้
ไหนวะอยู่ไหนวะ
โอ้ โอ้
เฮ้ยโดนลุกกลับโอ้ยโอ้
โอ้ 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 แม่เอ้ยโอ
ไอ้
้
<laughs>
แล้วกูจะสู้มันยังไงอะ
โอ้ไปไหนแล้ววะน่ะโอ้
โอ้
เอามัน
โอ้โอ้
ไอ้
โอ้
เดี๋ยวใช้พุ่งพร้อมกันคุณใช้พุ่งพร้อมกันสาม
เฮ
สองหนึ่ง้
ย โอ้ย
เอา
โอ้ย
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
โอ้ย บูบาดาบีม เฮ้ย
เฮ้ย
โอ
มันเสียเปรียบอ่ะปรับให้เวลามันเยอะซะหน่อยอ่ะ
้ โอ้ย
เออ
โอ้
นี่ เยอะ
เชี่ยแม่โอ้ย
ขึ้นมาหน่อย
โอ้ย
แมวขาวได้เปรียบแล้วทีนี้อย่าสตันแมวขาวนานเกินแล้วกันนะขอแค่นั้นเลย
โอ้ย
อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปละ
โอ้ยพี่มึงนี่โอ้ โอ้
โอ้โห
โอ้
โอ้โหอัดเฮ้ย
โอ้ แม
อย่าต่อเยอะเกินไปไปหนี
ไปละ
่
หนี
มึงนะ โอ้ โอ
อีกร้อบหนึ่ง
โอ้
เย็นลุกสกรรม
โอ้โอ้
อ่าโอ้ยชน
โอ้ ย
ไปมัน อ้าวแมวขาวหาย
หายจัว
โอ้โหเลือดมีตั้ง600จะฆ่ามึงตายไหมเนี่ยวันเนี้ย
เดี๋ยวเพิ่มเวลาให้นี่แหละมีอีก5 นาที
มี5 นาทีอันเนี้ย
โอ
ต่อยต่อยต่อย
้ โอ้ โอ้
เออ
โอ้โอ้โอ้
ไม่พอปะ
ไม่ไงโอ้ย
โอ้ไม่โดน
โอ้
เออนี่
หัว โอ้หัวกูหายหัวกูหายไปแล้วโอ้โอ้ผมกูรีบผมกูรีบโอ้หัวหลุดวิกหลุดวิกหลุดแล้วโอ้ยเฮีย
เออซับสองด้วย
เดี๋ยว
คนนี้นี่โอ้
นี่ เดี๋ยว
ดูหน้ากันดูหน้ากัน
โอ้ มึงทำ
เดี๋ยว
โอ้มึงทำวิกกูหลุดมึงทำวิกกูหลุดไอ้เหี้ยนี่มึงพวกมึงน้องพวกมึงวิกกูหลุดเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้
เออตีตี ตี
ขอดูหน้าหน่อยอย่าทำอะไรนะขอดูหน่อยอย่าถ่ายเก็บไว้ด้วย
อืม
ทำไมไม่มีลูกตา
หายไป
อ้าวหายไปแล้ว เดี๋ยว
อะโดนเห็นออร่าเห็นออร่าอยู่
เฮ้ย
มาหน่อย ขอดูหน้าหน่อยขอดูหน้าหน่อยแล้วทำไม
เฮ้ย ไปแล้วไปแล้วอ๋อ
แล้ว ไอ้
เออ
เดี๋ยวขอดูหน้าชัดๆหน่อยขอดูหน้าชัดๆ
เขิน เขินเขิน
แม่ขาวเขินเป็นด้วยเหรอวิกหลุดแค่นั้นต้องเขินเลยเหรอแม่ขาว
เขิน ทำวิ
วิกหลุดแค่นั้น
อย่าไป
มึงทำลายความมั่นใจกูกูเขินโอ้
อ๋อไม่ใช่กระดูกโอ้
ย
อ้าว แต่ขอให้พีระสูตร what the fuck
อ้าวมาแล้วครับพี่ครับ
แซมไปไหนกลับมา
วิทัก
ไปแล้วครับพี่ครับ
วิทัก
ว้า
ผู้พิทักษ์กระดูก
ว
ผู้พิทักษ์กระดูกหากระดูกไม่เจอ
ว้า ว โอ้ยว้าวว้าว ว้า
ผู้พิทักษ์กระดูกหากระดูกไม่เจอ
ว โอ้ย
เฮ้ย
ปิ้ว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 ว้าว
กระดูกอยู่ใน
ว้าว ช่วยกระดูกด้วยดู
เวทไมโบนโอ้โห เหลือครึ่งนึงแล้วอ่ะ
ว้าว
แดดลบเหลือครึ่งนึงแล้ว ไม่นะ
ว้าวอ้าวหาทางออกไม่เจอเนี่ย ติดอยู่ตรงนี้นานมากช่วยด้วย อ๋อนี่ไงมาทำร้ายแคลเซียมนะ
แคลซี่ มันลันถึงรอบเลยมันลันถึงรอบที่เป็นแคลเซียม
อ้าวไปตรงนั้นทางตัน
สวัสดี
โอ้
เนี่ย
ย
โอ้โห้
โอ ยโอ้ย ว้ายว้าว
แม่ขาวอย่า แม่ขาวอย่าตกแบบ
เอาเขาไปแล้ว
หยุดหยุด เอาไปไหนแล้ววะ โอ้ยหายไปไหนแล้วนี่ไง เฮ้ยทำลายตุ๊กตาเหรอ
เขาหายไปไหนแล้วไม่ขายไปไหนแล้ว
ตัวนี้ตุ๊กตาหมายถึงตัวนี้ไม่ได้ไม่ใช่ ฮะ
อ่ะ
แพรรี่ โดนแพรรี่
เอาแล้วลงไปอีกรอบนึง
มา
โอ้
เออเออ
กูแค้นตรงนี้นะมึงทำให้
เออ
Can't
กูเป็นแบบนี้นะไอ้สัตว์
เออ
believe
กูแค้น
เออ
your life
เออ เออ
just like
เออ เออไม่ตายวะตีหลัง ตีหลังอ้อมหลังอ้อมหลังเออ เออ
เออ
เอ้ย
Can't believe your life แล้ว
ไปเลยเฮีย เอ้ยเอ้ย
ยิงเปลือไปหน่อย
เอ้ย
ไม่มีท่าเต้นนะเสียดาย
บุมบุม บุมบุมบะบีม
ไม่ เอ้ย
เฮ้ยอยู่ไหนอะอยู่ไหน
โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ตกใจหมดโอ้โห
เฮ้ยบุมบุมบะบีม เฮ้ย กูไม่ชอบจิ้งจอกกูไม่ชอบหมาตาย
ไม่ชอบ
กูไม่ชอบ furry ตายกูไม่ชอบ furry ตายตายโอ้ย
เผาจบเลย
นี่
โอ้โห
สวยเลย แมวขาวอยู่ไหน
อยู่นี่
ปกป้องตัวเองให้ได้
อยู่ตรงนี้
อยู่นี่แล้วอยู่ไหน
อยู่ตรงนี้
เอาอยู่
เฮ้ยต่อย
อ่ะบีบเลยโอ้โหกระดูก
กระดูกคู่
แรงๆอ่ะ
กระดูกคู่
โอ้ยยิง
ไม่ได้กระ โอ้ย
ฮะผมจะมาทำ challenge ทำลายหุ่นยนต์สองตัวที่แก่นที่สุดในโลกมาดูกันว่าผมจะทำลายมันได้ไหม
โอ้
โอ้ย
ไอ้ไปหกเลย
โอ
เดี๋ยวนะ
้
อ๋อมันต้องประมาณ 230ป่ะ230กี่นาที
ย โอ้ ย
สองสามเดือน
อ่ะ พอได้อายุ
เออสัตว์ก็ได้แหละ
โอ้
แล้วทำอะไร
ย
อย่าตัดของ
โอ้ ย เอ้ย
เออดีดี
แมวขาวซ้ำไม่อยู่
เอ้
หายตัว อ้าว
ย
โกรธแค้นอืม
อ้าวเดินไม่ได้ เอ
ไม่ปุ่มมันสลับกัน
้ย เออ
เอาเด้งไปไหนแล้ววะนะ
เอ้ยอ้าว
หายไปไหนเนี่ย ขยันหายกันจัง
ฮะ มันเกิดอะไรขึ้นวะเมื่อกี้
หายไปแล้ว
เกิดอะไรขึ้นวะเมื่อกี้
เฮ้ยเมื่อกี้ใครโผล่มาวะอ้าวสวยดิ
เอ้ยเอ้ย
ก็มีแต่แม่ขาวนะก็มีแต่แม่ขาวอะไร
เอ้ย
เฮ้ยสวย
มันเดินไม่ได้เนี่ยเอ้ย ว้าว
โอ้โหแมวขาววิ่งไวกว่ามากเลย
โอ้ ย
เอ้ย โดนสตันไวมาก
ยืนนิ่งๆดิแมวขาว โอ้โดนไเดี๋ยว
ไม่ใช่แม่ขาว <laughs> ไม่ใช่แม่ขาว
แต่
เอ้ยไม่นะมีคนกำลังจะโดนบีบคอเด็กไม่ช้า
ว้า
เอาบีบไม่ได้อะ
ว บุมบูระบีม
นี่
ใครไปทางหอทานก็ไปเถอะ
โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อืม
เอาไม่มีใครรอด
โดนเผาทั้งคู่ โดนเผาทั้งคู่
เออเอามือเป็นอะไรอะ
เอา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 
อะไรวะเนี่ย
เอา โอ้ โอ้